ต่อให้เจ้าคลุ้มคลั่งแล้ว เจ้าก็ยังต้องตายอยู่ดี นี่คือศิลาผนึกมาร ตำนานกล่าวว่า มันเคยเป็นส่วนหนึ่งของศิลาสถานฟ้าที่แตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยมากมาย ศิลานี้ก็คือหนึ่งในชิ้นส่วนเหล่านั้น ถูกสร้างขึ้นเพื่อผนึกเทพมารโดยเฉพาะ ขณะที่เจ้าดึงพลังจากดาบมาร ข้าจะผนึกมัน ฆ่าเจ้า และยึดดาบมาเป็นของข้าเอง ไป ศิลาผนึกมารเป็นสมบัติหายาก แม้แต่ดาบมารอันทรงพลังของเจ้าก็ไม่อาจฝ่ามันไปได้ สมมติว่าเจ้าบรรลุขอบเขตยุทธสวรรค์ก็แล้วไงล่ะ ผนึก คิดจะหนีเหรอ คิดว่าหนีรอดได้เหรอ ตามมันไป ศิลาผนึกมารนั่น เข้ามาในร่างข้า ถ้าไม่มีดาบมารของเจ้าแล้ว เจ้าจะใช้อะไรมาสู้กับข้า ถ้าไม่มีดาบมาร ข้าก็สู้เขาไม่ได้เลย เขาเป็นถึงผู้ทรงเกียรติ ข้าจะต้องตายที่นี่เหรอ การล้างแค้นของข้ายังไม่สำเร็จเลย ข้ายังไม่ได้ช่วยเมิ่งฉิงกลับคืนร่างมนุษย์ ข้ายอมไม่ได้ ข้าจะไม่ตายแบบนี้ แต่การขัดขืนต่อหน้าผู้ทรงเกียรตินั้นไม่มีความหมายอะไรเลย ความแตกต่างด้านพลังมันมากเกินไป แค่เจตจำนงเล็กน้อยจากเขา ก็กดดันข้าจนขยับไม่ได้เลย งั้นก็ ตายซะ เมิ่งฉิง หนีไป
หลินเฟิง
อะไรกัน มันคืออาคมป้องกัน นี่ เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไงกัน ผู้เยี่ยมยุทธที่น่าสะพรึงกลัวขนาดนี้วางผนึกไว้บนตัวเขา ถูกกระตุ้นแค่ตอนที่กำลังจะตายเท่านั้น
หลินเฟิงไม่ตาย เขาสบายดี มีบางคนที่ทรงพลังกำลังปกป้องหลินเฟิง
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ